สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งเราอยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาแนะนำ skill ผ่าจันทร์เสี้ยวนะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลย skill ผ่าจันทร์เสี้ยวเนี่ยเป็นกายภาพนะครับโจมตีระยะใกล้ขอบเขตจู่โจม ความสามารถของมันก็คือฟาดฟันเป็นวงกว้างสร้างความเสียหายแก่ศัตรูจำนวนมากนะครับ เนาะจากรูปก็จะฟันเป็นพระจันทร์เสี้ยวเนาะ ด้วยความว่าแท็กมันเป็นขอบเขตอาวุธเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพยายามเพิ่มขอบเขตอาวุธนิดนึงจะได้ฟาดกว้างๆนะครับ ความดีงามของมันเนี่ยก็คือเมื่อติดตั้งอาวุธสองมือความเสียหาย critical บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาวุธอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันก็ลดหลั่นกันไปอัพเป็นตำนานก็จะได้ขอบเขตอาวุธเพิ่ม ความเสียหายระยะใกล้เพิ่มแล้วก็อัตราความเสียหายจู่โจมเพิ่มด้วย อันนี้ Nonnoi เลือกเอาไว้เป็นแหล่งกำเนิดก็จะได้เจาะเกราะค่าป้องกัน แล้วก็ขยายความเร็วโจมตีอีกนิดนึงนะครับเล่นลิงก์คู่กับโซ่สายฟ้านะครับ จริงๆมันเป็น skill ธาตุแต่ว่าเราเอาเอฟเฟกต์ไฟช็อตมอนที่โดนไฟช็อตก็จะได้รับ damage แรงขึ้น สายกายภาพมัน skill ที่จะมาลิงก์นะ มันมีแค่คมดาบมรณะ แล้วก็ตะขอลวงตา เพราะนั้นก็เลยเลือกโซ่สายฟ้าแล้วกัน เป็น skill เชื่อมที่ดีหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนก็ตาม rune link อื่นๆ Nonnoi ก็ใช้เป็นขยายความเสียหายระยะใกล้นะครับ ป่าเถื่อน อันนี้ก็เพิ่มขอบเขตอาวุธ อันนี้ไฮไลท์นะ ต้องใช้นะครับลิงก์ระยะใกล้ทั่วๆไปนะครับ วิญญาณนักสู้เนาะอันนี้ใส่เพิ่มความเร็วโจมตีมาด้วย แล้วก็มรสุมมนตานะครับ ลิงก์กับโซ่สายฟ้าก็ทั่วไปนะปองดอง ลูกโซ่ ขยายความเสียหายธาตุแล้วก็ไม้ตายนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเป็นกายล้วน ก็ใช้ skill เดียวก็อาจจะใช้ rune link ไม้ตายมาเชื่อมอย่างนี้ก็ได้ damage ก็จะพุ่งขึ้นไปเกือบของ Nonnoi เกือบสองร้อยล้านนะครับ แต่ว่าชอบเล่นแบบเชื่อมกันมากกว่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไป test หุ่นฟางกันครับ เราหุ่นฟางตัวเดียวนะตาม step นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็พออ่ะฟันไป เห็นว่าวงกว้างประมาณเอ่อ ประมาณ เกือบเกือบครึ่งจอนะ แต่ไม่ถึงนะครับ damage ตัวเดียวก็อยู่ประมาณ เอ่อเราโอ้เรา burst damage ด้วยนะเมื่อกี้ Nonnoi กด buff ไปด้วยนะครับ เรา buff เป็นโทสะของนักสู้ แล้วก็สัญลักษณ์ทำลายควบแน่น ขยายความเสียหายกายภาพ เออเพิ่มความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นไปนะครับ damage ก็จะเว่อร์ๆหน่อยเพราะว่าเรากด buff เนาะ จริงๆอันนี้ก็ยังไม่ได้ buff คิวเราก็กดเอ่อยา buff นะครับ โอเค damage ประมาณห้าร้อยเกือบเกือบห้าร้อยล้าน ต่อวินาที เนาะโดยที่ damage หลักๆมาจากผ่าจันเสี้ยวนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่โซ่สายฟ้า โซ่สายฟ้าเนี่ย ดี พี เอส ประมาณ สิบ ล้านเท่านั้นเองเนาะหลักๆก็มาจากผ่าจันเสี้ยวเนี่ยแรงมากนะครับ ถัดไปมาดูลูกเทพนะครับ ลูกเทพเราก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะใช้เป็นคาสโตเอากระตุ้นประสาทขยายความเสียหายกายภาพนะครับสไปก้าเพิ่มโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ โดนเป้าแล้วจะเพิ่มความเสียหายสูงสุด สอง เท่า แล้วก็เซปด้าเอาต้าน Chaos นะครับ ก็ถ้าใครไม่ต้าน Chaos เยอะแล้วก็จะใช้เป็นเลโอเพื่อเพิ่มความเร็วโจมตีก็ได้ มาดูแนวทางการอัพโซเดียกันนิดนึงนะครับ ก็กลุ่มดาวที่หนึ่งครับแอฟฟอร์ส นะครับ อัพตามนี้เลยด้านล่างนี้เนาะเอาความเสียหายการโจมตี กลุ่มดาวที่สองนักสำรวจก็เน้นค่าป้องกันสอง node ตรงนี้เนาะแล้วก็ได้ความเสียหายมานิดหนึ่งนะครับ กลุ่มดาวที่สามอัญมณีนะอัพด้านบน ก็ตาม สายโจมตีทั่วๆไปนะ กลุ่มดาวที่สี่เราอัพใบไม้นะครับ ความเสียหายกายภาพป้องกัน เนาะความเสียหายกายภาพ นะครับ ก็ตรงสายอยู่ แล้วก็กลุ่มดาวที่สี่เราอัพอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า Nonnoi จะเอาคุณสมบัติหินโซเดียกเนาะได้เลือดอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้หินโซเดียกก็เอาแต้มไปอัพอย่างอื่นได้เนาะกลุ่มดาวที่สี่ความสว่างและความมืดก็เอาความเสียหายกายภาพ เลาะแนวล่างขึ้นมาเลยนะ ใช้ได้ทุกอันนะครับ อ่ากลุ่มดาวที่หก เนเมราก็อัพทั้งความเร็วโจมตี แล้วก็อัพ ค่า cri ความเสียหาย cri นะครับ แล้วก็ แอบอัพตรงนี้นิดนึงนะ ของนำพานะครับ กลุ่มดาวที่หกอยู่ก็คือพลังชีวิตความเสียหายกายภาพ แล้วก็ลดความเสียหายกายภาพที่ได้รับอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะทำให้เราถึกขึ้น กลุ่มดาวที่เจ็ด ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ อัพสองอันเนาะก็คือเมื่อ critical ความเสียหายบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบ่งอีกสองแต้มมาที่ความเสียหายกับความเร็วโจมตีตรงนี้ด้วย อ่ายังอยู่ที่กลุ่มดาวที่เจ็ดอยู่ Nonnoi แบ่งมาอัพ node โอเทนิสนะครับ ได้ความเสียหายได้เลือดนะถือว่าดี แล้วก็อัพของหนอนแมลงนะครับ ก็เอาความเสียหายระยะใกล้บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอ่อพละกำลังและว่องไวมากกว่า สองร้อย แล้วก็ all stat สองร้อย ขึ้นไปความเสียหายบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มดาวที่แปดก็ตาม step ใช้อาวุธสองมือก็จะตามนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ใน node ช่างตีเหล็กก็ลดความเสียหายกายภาพ ความเสียหายกายภาพ แล้วก็ขยายเลือดเนาะ โหนดชาวนาอัพความเสียหาย แล้วก็ขยายเลือดนะครับ เน้นเลือดหน่อยจะได้ถึกๆถัดไปนะครับเป็นโหนดนักล่าครับ ก็อัพเรื่องของความเสียหายความเร็วฟื้นฟู cooldown rune skill นะครับ แล้วก็เวลาล่าเนาะจะได้ความขยายความเสียหายอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค โหนดที่เก้าไม่ได้อัพนะครับ แล้วก็สำหรับสายกายภาพ ที่อาจจะบริหาร mana ได้ดีเนี่ยก็ไม่ต้องอัพเปลี่ยน mana นะ เราก็สามารถมาเล่นกลุ่มความชำนาญประเภทค้อนได้นะครับ ก็อัพตามนี้เลย หลักๆก็คือได้ ความเสียหายระยะใกล้ ได้ขอบเขตอาวุธนะครับ เอฟเฟกต์ครอบงำยกระดับ ขยายความเสียหายจู่โจมเนาะ ถัดมาโหนดความชำนาญที่สองนะครับ ก็เอาเรื่องของเอฟเฟกต์เฉียบแหลม พลังเร่งความเร็วนะครับ ขยายความเสียหาย แล้วก็ cri กับ crit damage แล้วก็กลุ่มความชำนาญที่สามเราจะเอาเอฟเฟกต์บ้าคลั่งนะครับ ก็ทุกๆสี่วินะ ขอบเขตวงกว้างบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตอาวุธบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สลับกับขยายความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อฆ่ามอนก็จะได้ stack ความเร็วโจมตีบวก สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบห้า stack แล้วก็ขยายความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือดนะครับ ทีนี้มาดูของสวมใส่ก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสายกายภาพ Nonnoi ก็ยังจะใช้เป็นดาบที่ เอ่อเป็นสายคริ แล้วก็ ความเสียหายกายภาพเป็นหลัก ของอื่นๆก็คล้ายๆเดิม เปลี่ยนแค่ skill นะ เอาจริงๆนะครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยน skill มันก็ได้เปลี่ยนนะอรรถรสของการเล่นอยู่แล้ว อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปก็ไปลง map T สิบบวกสิบสองเนาะ ก็ยังเป็น map Star เหมือนเดิม ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เจอชายที่เป็น เออ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อโจมตีที่มันโจมตี เพิ่มขอบเขตโจมตีอ่ะจะตีไกลมากนะ ด้วยความว่าขอบเขตมันกว้างนะ เพราะว่าเราใส่ รูนลิงก์ป่าเถื่อนด้วย แล้วก็ตัวโซเดียกที่เพิ่มขอบเขตอาวุธด้วยนะครับ ก็เรียกว่า มันกึ่งเป็น skill ที่โจมตีระยะกลางมากกว่าที่จะเป็นระยะประชิดไปแล้วนะ เออชายยักษ์ใหญ่นะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ถ้าเจอชายยักษ์ใหญ่ก็จะฟินๆหน่อย ใช่ไหมไม่ใช่ชำนาญนะครับ ก็โดยส่วนตัวก็ skill นี้ก็เป็น skill ที่ damage เรียกได้ว่าแรงที่สุดแล้วมั้งตั้งแต่ Nonnoi เล่นมานะ คือแรงกว่าฟาดฟันฉับไวนะครับ จะเห็นชัดมากตอนที่ไปตีเอ่อบอส Serpent นะ คือตัวนี้นี่ burst damage ทีนี่คือแบบ เอ่อบอส Serpent บวกสิบห้าก็คือ ชิลเลยนะ ไม่ต้องลุ้น มากอะไรนะครับ โอเค โอ้ ทำเวลาดีนะ สองนาทียี่สิบวิ สำหรับแบบนี้นะครับ นะ เบอร์ทีเดียว บอยก็ตุยไปเลยนะ เวลร้อยสี่สิบเอ็ดจริงใช่ไหม ทีนี้มาดูเรื่องของยันสักเล็กน้อยนะครับ ก็ยัง concept เดิมเป็นฮาเมากับโบเรอัลนะครับ อย่างละร้อยสี่สิบ ขยายความเสียหายกายภาพ ขยายความเสียหายระยะใกล้นะครับ แน่นอนว่าตัวโซ่สายฟ้าจะไม่ได้อานิสงส์จากสองยันนี้ จริงๆก็จะไม่ลิงก์ก็ได้นะ เล่นเป็นกายภาพล้วน skill เดียวไปเลย สำหรับผมมันอาจจะไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ รวมถึงว่าปกติเนี่ย ถ้าตอนฟาร์มจริงๆเนี่ย Nonnoi จะเอาพวก rune link ที่ drop ของมาใส่กับโซ่สายฟ้านะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการ drop เนาะ ตอนฟาร์มจะได้แบบ คุ้มๆหน่อย เพราะจริงๆ damage หลักๆ อย่างที่บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากตัวผ่าจันเซียวอ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับ skill ผ่าจันเสี้ยวลิงก์กับโซ่สายฟ้ายังไงนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi เกมมิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาด content เกี่ยวกับเกม Undecember นะครับ มาคุยเล่นตอน Nonnoi ไลฟ์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปหรือว่าไลฟ์ถัดไปจะเป็นสายอะไรเนี่ยก็รอลุ้นกันอีกทีอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ